สวัสดีครับ พบกับ Tap Dig My Museum กันนะครับผม เมื่อวานครับผมหลังจากที่เรานะครับ ได้ พิพิธภัณฑ์4ชิ้นใช่ไหมครับ ผมก็ปล่อยให้เกมครับ มันเริ่มฟาร์มตังครับผม ก็ นี่ครับ ในที่สุดผมก็อัพเต็มเกือบเต็มนะครับ ก็ เงินค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับผมก็มีทั้งได้ที่ได้เงินจาก รถบัสแล้วก็ได้เงินจากการเนี่ยครับลูกค้าเข้าชมเงี้ยครับเรื่อยๆ ก็ เดี๋ยวจะไปลุยกันต่อเลยครับผม ครับไปสถานที่ใหม่กันเลยครับ นี่อันนี้ปลดล็อกสถานที่ใหม่เป็นสีเงินแล้วครับ จะเห็นว่าเขาปลดล็อกโซนแรกไปครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือ ในโซนแรกเนี่ยมันจะมีไดโนเสาร์ใช่ไหมครับเนี่ยฮะ แล้วพอเข้าโซนถัดไปปุ๊บมันกลายเป็นว่า แผนที่กลายเป็นแบบใหม่เฉยเลยครับ นั้นเราต้องเล่นแบบเดิมไปก่อนนะครับผม เพื่อจะเก็บของให้ครบนะครับก่อนที่จะไปแมปถัดไปนะครับผม แล้วก็ผมได้ทดลองนี่ครับ ไดโนเสาร์ครับผมจะเห็นว่ามีบวก100ครับเป็น 200% ฮะก็คือเราอะครับสามารถเล่นซ้ำได้ครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ เล่นซ้ำไปเรื่อยๆได้เพื่อให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มครับยิ่งเก็บได้เพิ่ม1อันก็ได้ 1% ครับงั้นเราเก็บประมาณ100ประมาณ50ครั้งเนี่ยก็ได้อีก 100% ก็คือจะมีโบนัส 200% นะครับผมแต่เราจะเก็บตัวนี้ก่อนครับ พุทเก็บไปก่อนครับนี่ฮะ ก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันครับผมแล้วเราก็จะไปขุดต่อครับ เห็นว่ายังเหลืออีกหลายสถานที่ที่เราไม่ได้ไปนะครับ ขุดที่นี่ก่อนครับใช้เงิน 1,000 ครับ ตอนนี้เราอัปเกรดครบแล้วครับการขุดแล้วก็สะดวกโยธินครับผม นี่ครับไปต่อแบบรัวๆเลยครับ พูดง่ายๆคือตอนนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการแบบ เล่นแพ้แล้วนะครับ แต่ว่าขุดครั้งละพันก็เป็นอะไรที่แบบเปลืองเงินพอสมควรครับผม นะครับ ไปต่อเลยครับ พออัปเกรดแล้วอะไรก็ง่ายฮะเห็นไหมฮะ เพราะว่าเกมก็จะโฟลเร็วขึ้นครับ ถือว่าในช่วงที่เราเปิดผลิตภัณฑ์เนี่ย ไม่สูญเปล่าครับผม80%แล้วครับ86ครับน่าจะอีกประมาณ2ครั้งนะครับ โอ้เจอโฆษณา ขุดชิ้นสุดท้ายแล้วมั้ง เรียบร้อยครับผม ได้ชิ้นซ้ำครับแปลว่าครบแล้วนั่นเอง นะครับโบนัสบวก7ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเล่นกันอีกสักครั้งอีกประมาณให้ได้บวก10นะ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ไว้ก่อนก็คือเป็น 110% นะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เงินมาแล้วนะเราก็จะไปขุดอีกนิดนึงนะครับอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเน้นที่ 110% ไว้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ จบเลยครับ โอเคครับผม ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ Put away ไปก่อนครับ แล้วเราก็จะเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะน่าจะตัวสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ราคา700ครับ เพื่อจะให้จบ stage นี้นะครับผม พอขุดง่ายแล้วเกมก็สบายเลยครับ จะเห็นว่าช่วงแรกผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะเคลียร์พวกนี้ได้เนอะต้องหาเงินวนไปวนมาอันนี้คือแบบ ผมสามารถที่จะแบบ ฟาร์มรัวๆแล้วกลับไปพิพิธภัณฑ์ได้นะครับผมผลของการแบบ เปิดเกมค้างไว้นะครับ แล้วก็ฟาร์มตังนะครับผมด้วยการใช้รถบัสนะครับ เปโตซอเรียนะครับผมบวก4ครับทำเหมือนเดิมครับเราจะเอาบวก10ครับ บวก6บวก8ครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายครับผม บวก10ครบครับ complete แล้วครับ โอเคนะครับ ก็ได้ไดโนเสาร์มาครบ แล้วนะครับ มาดูอัลบั้มกันครับ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวที่เก็บไว้ก็2ตัวนี้เนาะนะครับ โอเคครับ ถ้าไป stage ใหม่มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะเป็น location ใหม่นะครับ แล้วอยากรู้ว่า stage เก่ามีอีกไหมเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันครับผม put away ก่อนครับ มีแค่นี้ครับผมครบแล้วนะครับถือว่า complete แล้ว6เมืองแรกนะครับ เราก็เอาไดโนเสาร์มาลงฮะ นี่ครับ โอเคครับผมก็เราก็หาเงินพิพิธภัณฑ์ได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ตัด part ตรงนี้ก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลุยกันใน phase ถัดไปครับก็คือ stage 2กันนะครับ แล้วเจอกันครับผม